เอ็น บี ที ซี Podcast เสนอ
สายลมที่หวังดี รายการที่นำข่าวสารและสาระดีๆให้เป็นเรื่องเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณ พบกับพวกเรา ดิฉัน สาวิณีพิมพ์หนู
และผมณัฐวิทย์ พูนนวล
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง สวัสดีค่ะน้องเอ๋
สวัสดีครับพี่วิครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะน้องเอค่ะคุณผู้ฟังคะปัญหาที่หลายคนค่ะเจอกันในปัจจุบันนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมคะค่ะนั่นก็คือมิจฉาชีพค่ะที่เขาใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นอาวุธหลักเลยนะคะในการโทรมาหลอกลวงเหยื่อนะคะด้วยมุกต่างๆที่เปลี่ยนรายวันเลยค่ะจนเราตามไม่ทันอย่างเช่นอะไรบ้างคะอย่างเช่นการโทรมาแจ้งค่ะว่าสวัสดีครับผมติดต่อจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของแอปพลิเคชันแอปดังแอปหนึ่งนะคะเชื่อว่าต้องออกกันแน่นอนแต่อย่าอืมนะหรือหรือมีอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ใช่แล้วครับ ครับ ครับ
สวัสดีครับติดต่อจากฝ่ายการตลาดอ่าเมื่อกี้ประชาสัมพันธ์นะอันนี้การตลาดค่ะ
อีกมุกหนึ่งแล้ว
อ่าอีกมุกนึงแล้วเห็นไหมล่ะจากแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์แอปดังแอปหนึ่งด้วยอ่าต้องต้องได้รับเหมือนกันแน่นอนนะคะเนี่ยค่ะเหล่านี้หรือค่ะนอกจากการโทรแล้วเขาก็มีมุกด้วยการส่งข้อความ
อืม ใช่แล้วครับ
เอส เอ็ม เอส นะคะแนบลิงก์การโอนเงินผ่านทาง internet banking นะคะผ่าน
นั่นไง
ผ่านทางโทรศัพท์มาหลอกด้วยยังไงอะหลอกที่เราได้รับบ่อยๆก็คือนี่เลยค่ะคุณได้รับเงินคืนประกันค่ามิเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
อ่ากรุณาคลิกที่ลิงก์นี้เพื่อติดต่อขอรับเงินคืนมีใครจะไม่เอาใช่ไหมหรือแม้แต่นี่ค่ะติ้งตึงคุณมีพัสดุตกค้างกรุณาคลิกที่ลิงก์นี้เพื่อติดต่อขอรับพัสดุอ่ะอย่างเงี้ยค่ะเป็นอุบายต่างๆหลอกลวงให้เราเนี่ยให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อไปคลิกไปต่างๆนานานี่เลยค่ะน้องเอ
ยังไงครับ
มุกใหม่ล่าค่ะมาแรงสดๆร้อนๆรู้ไหมคะเรื่องอะไร
ครับ เรื่องอะไรครับ
เขาติดเทรนด์อินเทรนค่ะไปกับเราประกาศนี้ของเราเลยการยืนยันตัวตนค่ะน้องเอและข้อความที่พี่ได้มาค่ะถ้าไม่สังเกตนี้เผลอนะคะข้อความค่ะแจ้งว่าสำนักงานกสทช.แจ้งให้ไปยืนยันตัวตนสำหรับผู้ที่ถือครองซิมหนึ่งเลขหมายขึ้นไปต่อค่ายโอ้โหน้องค่ะเราพูดกันคอจะแตกนะคะตั้งแต่หกเลขหมายขึ้นไปต่อค่ายนะคะแต่ใน
ครับ
เอส เอ็ม เอส นี้ค่ะเขาลวงด้วยหนึ่งเลขหมายขึ้นไปต่อค่ายคุณผู้ฟังคะอย่าหลงเชื่อนะคะ
และมีเงื่อนไขเพิ่มเติมด้วยนะครับ
ไม่ อ่ามีค่ะก็คือหลังจากได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส นี้ถัดไปอีกเจ็ดวันให้ติดต่อไปที่ลิงก์ที่เขาแนบมาและลิงก์ที่แนบมาก็มีความผิดปกติด้วยค่ะน้องเอ๋คะลิงก์ของเขาคือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น บี ที ซี ดอท อาร์ โอ ดอท .th .com domain name แปลกๆแบบนี้เนี่ยเห็นก็ต้องเอ๊ะแล้วค่ะว่าปลอมนะคะเพราะของแท้มันก็คือ
เอ็น บี ที ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ
นี่คือของแท้ของกสทช.เรานะคะและที่สำคัญก็อยากจะเตือนนิดนึงนะคะจุดสังเกตค่ะน้องเอคะคุณผู้ฟังคะถ้าลงท้ายด้วย .go .th หรือ .or .th อันนี้จะเป็นของหน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานราชการของประเทศเรานะคะดังนั้นค่ะก็ช่วยกันสังเกตลิงก์กันนิดนึงนะคะก่อนที่จะคลิกทำอะไรนะคะแล้ววันนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่อยากจะชวนคุยในเรื่องของมาตรการกำกับดูแลนะการให้บริการ โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ โดยค่ะทางกสทช.ค่ะคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะคะได้กำหนดค่ะให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือเรียกง่ายๆค่ะว่าค่ายมือถือต่างๆจะต้องให้ผู้ใช้บริการเนี่ยค่ะจำเป็นต้องลงทะเบียนนะคะเปิดใช้ซิมการ์ดนะคะก่อนเปิดใช้ซิมการ์ดเนี่ยต้องลงทะเบียนก่อนทั้งระบบรายเดือนและเติมเงินโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยมายืนยันตัวตนจะได้สามารถตรวจสอบได้ว่าเป็นเจ้าของจริงหรือเปล่าเป็นผู้ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่หมายเลขนี้จริงหรือเปล่าด้วยนะคะสำคัญกว่านั้นค่ะสำหรับผู้ที่ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ระบบเติมเงินอันนี้ มีปัญหามากหน่อยเพราะเนื่องจากเขาสะดวกซื้อสะดวกใช้นะคะเพราะว่าผู้ใช้บริการอย่างพวกเราเนี่ยสามารถหาซื้อง่ายๆตามร้านสะดวกซื้อ
ใช่แล้วครับ
หรือแม้แต่ตัวแทนจำหน่ายที่มีอยู่ทั่วประเทศเลยมันซื้อง่ายใช่ไหมคะ
ง่ายมากครับ
มันเลยเป็นช่องทางค่ะเป็นช่องว่างให้มิจฉาชีพนะคะเขาเนี่ยมาแอบอ้างในการลงทะเบียนนะคะเพื่อไปก่อกระทำความผิดนะคะโดยการซื้อซิมการ์ดเนี่ยจำนวนเยอะๆเพื่อเอาไปโทรหลอกลวงเหยื่อเพื่อเป็นประโยชน์แก่ตัวเขาอะค่ะแบบนี้เป็นต้นนะคะเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมีมาตรการในการลงทะเบียนเนี่ยไม่รัดกุมมากพอไม่มีมาตรฐานเดียวกันนะคะมันก็เลยเป็นช่องว่างตรงนี้แล้วก็ทำให้ส่งผลในเรื่องของการจะจับกุมเนี่ยยากมากนะคะแล้วก็จะมาหาว่าใครเป็นผู้ลงทะเบียนตัวจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็ตามไม่ได้อีกเห็นไหมคะมันมีแต่ปัญหาค่ะตรงนี้แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่ด้วยยังแก้ไม่ได้นะคะ
ใช่แล้วครับ จากเหตุดังกล่าวนะครับสำนักงานกสทช.ได้ให้ความสำคัญกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับพี่วิครับจึงได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงเจ็ดหน่วยงานเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส นะครับ
ค่ะ
คณะกรรมการข้อมูลส่วนบุคคลครับ
ค่ะ
ธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรคมนาคมสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสภาองค์กรของผู้บริโภคครับพี่วิครับ
ค่ะ
เพื่อกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
อืม
ซึ่งเราจะได้เห็นตามสื่อต่างๆนะครับที่
ค่ะ
ได้มีการรณรงค์ให้ประชาชนนั้นรู้ทันกลโกงของมิจฉาชีพนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งมีการป้องกันตนเองโดยการสังเกตเบอร์ที่โทรเข้ามา
อืม อันนี้พี่ก็สังเกตนะ เพราะเขาเปลี่ยนบ่อยมาก
หรือแม้แต่ข่าวที่มีตำรวจบุกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ค่ะ
ในประเทศรวมถึงต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ายังคงมีประชาชนที่ตกเป็นเหยื่ออยู่ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาระดับประเทศที่ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวนะครับ ที่ต้องเจอกับปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้นะครับพี่วิครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นหมายความว่าเพื่อนบ้านก็ต้องมีใช่ไหม
แน่นอนอยู่แล้วครับ
ประเทศอะไรมั่งอะคะน้องเอ๋
ประเทศฟิลิปปินส์และสิงคโปร์นะครับก็พยายามจัดการกับปัญหานี้อยู่เช่นเดียวกันครับ
ว้าว
ดังนั้นนะครับสำนักงานกสทช.จึงได้เพิ่มมาตรการในการจัดระเบียบซิมการ์ดโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญของมิจฉาชีพนะครับ หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในการโทรและส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับหลอกลวงเหยื่อโดยการออกประกาศเรื่องการยืนยันตัวตนครับพี่วิครับของผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่เพื่อลดปัญหาซิมม้าให้น้อยลงครับ
ดีเลยค่ะ แบบนี้เราต้องร่วมกันนะคะ ให้ความสำคัญกับมาตรการนี้เนาะที่เขาออกมา
ใช่ครับ ใช่ครับ เพื่อให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นทำงานได้ยากขึ้นและมีโอกาสถูกจับดำเนินคดีตามกฎหมายได้ด้วยครับ
ค่ะ นั่นเดี๋ยวเราไปฟังสาระน่ารู้นะคะ ในช่วงถามตอบต้องรู้กันเลยค่ะ
ถามตอบต้องรู้กันเลยครับ ช่วงถามตอบต้องรู้ ทำไมผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ต้องยืนยันตัวตน
ปกติเวลาที่เราจะขอเปิดใช้บริการเลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้งระบบรายเดือนและเติมเงิน เราก็จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการลงทะเบียนอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่สำหรับประกาศจากกสทช.เรื่องการยืนยันตัวตนและข้อมูลการใช้บริการของผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่นั้นนะคะกำหนดให้ผู้ที่ถือครองซิมการ์ดโทรศัพท์เคลื่อนที่ตั้งแต่ หก เลขหมายขึ้นไปต่อค่ายทั้งระบบรายเดือนและเติมเงิน สามารถไปยืนยันตัวตนตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในประกาศเพื่ออะไรล่ะคะ หนึ่ง ค่ะ เพื่อยืนยันตัวตนว่าผู้ที่ถือครองซิมการ์ดโทรศัพท์เคลื่อนที่นั้นเป็นบุคคลเดียวกันกับที่ลงทะเบียนไว้กับผู้ให้บริการหรือเปล่านะคะ และ สอง ค่ะ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิประโยชน์ของผู้ใช้บริการเองค่ะสามค่ะสำคัญมากค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพนะคะนำเอาหมายเลขโทรศัพท์ของเราเนี่ยไปก่อความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้อีกด้วยนะคะ ผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกคนต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนหรือไม่
ไม่ทุกคนนะครับตามประกาศของกสทช.เรื่องการยืนยันตัวตน กำหนดให้ผู้ใช้บริการที่ถือครองซิมโทรศัพท์เคลื่อนที่ตั้งแต่หกเลขหมายขึ้นไปต่อค่ายทั้งในระบบเติมเงินและรายเดือนโดยนับรวมเบอร์ซิมที่ใช้กับอุปกรณ์อื่นด้วยเช่น iPad เราเตอร์ Wi-Fi หรือกล้องวงจรปิดนะครับต้องลงทะเบียนยืนยันตัวตนดังนั้นนะครับผู้ใช้บริการที่ถือครองซิมโทรศัพท์เคลื่อนที่ไม่ถึงหกเลขหมายหรือผู้ใช้บริการที่เป็นนิติบุคคลก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนยืนยันตัวตนนะครับ แล้วถ้าผู้ใช้บริการต้องไปยืนยันตัวตนสามารถไปได้ที่ไหน แล้วมีกำหนดระยะเวลาหรือไม่
ผู้ใช้บริการสามารถไปลงทะเบียนยืนยันตัวตนค่ะได้ที่ช็อปค่ายมือถือที่ท่านใช้บริการทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ โดยค่ะผู้ที่ถือครองซิมการ์ดโทรศัพท์เคลื่อนที่ตั้งแต่ หกถึงหนึ่งร้อย เลขหมายต่อค่ายค่ะ ต้องรีบไปยืนยันตัวตนค่ะ ภายในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และในส่วนของผู้ที่ถือครองซิมการ์ดตั้งแต่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เลขหมายขึ้นไปต่อค่ายนะคะ ต้องรีบไปยืนยันตัวตนค่ะ ภายในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แต่ในส่วนนี้ค่ะ ได้พ้นกำหนดระยะเวลาเรียบร้อยไปแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ หากซิมการ์ดที่ท่านใช้อยู่นะคะ ถูกระงับการให้บริการ ก็ให้รีบติดต่อค่ายมือถือที่ท่านใช้บริการด่วนที่สุดนะคะ เพื่อจะได้รีบกลับมาใช้งานตามปกตินะคะ
และนั่นก็คือช่วงถามตอบต้องรู้ของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับพี่วิครับ ซึ่งหลังจากที่สำนักงานกสทช.ได้ออกมาตรการจัดระเบียบซิมการ์ด
ค่ะ
โดยการออกประกาศกสทช.เรื่องการยืนยันตัวตนและข้อมูลเกี่ยวกับการใช้บริการของผู้ใช้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ และมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นมา
อืมค่ะ
เพื่อป้องกันปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ อยากให้พี่วิเน้นย้ำในช่วงท้ายตรงนี้กันสักหน่อยครับ
ได้ค่ะ ก็อยากจะขอทิ้งท้ายเลยค่ะ สำหรับข้อมูลการยืนยันตัวตนนะคะ ของผู้ที่ถือครองซิมการ์ดตั้งแต่ หก เลขหมายขึ้นไปนะคะ ต่อค่ายค่ะ ดังนี้ค่ะ สำหรับผู้ที่ถือครองซิมการ์ดตั้งแต่ หก ถึง หนึ่งร้อย เลขหมายนะคะ ต่อค่าย สำหรับส่วนนี้นะคะ ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ค่ะ ให้รีบไปยืนยันตัวตนนะคะ ภายในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ และอีกส่วนหนึ่งค่ะ สำหรับผู้ที่ถือครองซิมนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เลขหมายขึ้นไปต่อค่ายค่ะ ส่วนนี้เนี่ยค่ะ ถ้าท่านยังไม่ได้ไปยืนยันตัวตน
ครับ
และซิมการ์ดของท่านเนี่ยถูกระงับการให้บริการไปแล้ว ก็ให้รีบไปติดต่อค่ายมือถือที่ท่านใช้บริการด่วนค่ะ เพื่อจะได้รีบกลับมาใช้งานได้อย่างตามปกตินะคะ ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ สำหรับข้อมูลนะคะ ที่อยากได้เพิ่มเติมกันก็สอบถามเพิ่มเติมไปได้ที่ค่ะ ค่ายมือถือของท่านค่ะ True ค่ะ ศูนย์สอง ค่ะ เจ็ดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์แปดห้า เอ ไอ เอส ค่ะ หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า ดี แท็ก หนึ่งหกเจ็ดแปด ค่ะ และ เอ็น ที ค่ะ หนึ่งแปดแปดแปด หรือ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ สำหรับ อี พี นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เพราะเราห่วงใยและใส่ใจคุณ สำนักงาน กสทช.